มันผ่อนไม่ได้เลยเนี่ย มันถอยกลับมาแช่นิดนึงซึมหน่อยนึงมันก็ถอยกลับแล้ว
你沉浸一点
มันก็กลับมาเป็นภูมิเป็นภพอีกแล้วทนยากอีกแล้วนี่
回来，去空间了，又难受了。
ไม่แล้วก็ไม่เลยไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลย
不了，就再
อย่าถอยกลับมาแช่อย่ามันอย่าหวนกลับมาแช่มาทรงอะไรอีก
不要倒流回来去沉浸保持。
ไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆไปเลยอย่าไปหวนกลับมาอะไรทรงแช่ในกายในจิตในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในรู้ในรู้ในเห็นอะไรอีก
感觉
อย่าหวนกลับมาแช่มาทรงอะไรอีกเล่า
再倒流回来去保持沉静，
นั่นแหละ ไม่แล้วก็ไม่เลยไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลย
不断的在无关一步，
รู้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 เลยลุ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  บรรลุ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  ลุล่วงลุล่วงลุล่วง
不断的脱离。
เรียกว่าผ่านทุกสภาวะจิตผ่านทุกลักษณะจิต
过所有的各种，
ผ่านทุกลักษณะสภาวะในนอก
所有各种
ไม่แล้วก็ไม่ไปเลยไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลย
在不不断不断的无关于不。
อย่าหวนกลับมาทรงนิ่งทรงเฉยทรงแช่ทรงซึมทรงเหนืดทรงเหนียวอะไรอีก
保持一些紧黏的静的定的里面，
ไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลย
在不断的无关于不。
นะ อย่ากลัวเหนื่อยอย่าอย่าอย่าเสียอย่ากลัวเหนื่อยอย่ากลัวเวทนาอย่าเสียดายอย่ากลัวตายอย่ากลัวเจ็บอย่ากลัวแก่อย่ากลัวแย่
不要害怕老，不要害怕
อย่ากลัวเมื่อยเหนื่อยอย่ากลัวเมื่อย
不要害怕高，不要
อย่ากลัวมันจะขาดใจ
不要害怕断。
เออ มันจะสมุจเฉทแทน
他会替代的是很果断，
อย่าไปกลัวมันใจมันจะขาดจะขาดใจ
怕断了气了。
มันจะสมุจเฉทเด็ดขาดแทน
他会替代的是很果断、果决的。
เนี่ยไม่แล้วก็ไม่เลยลูกไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลย
不不断的在
มันจะไม่ใช่ตรงมีจิตไม่มีจิตไปเองมันจะไม่ใช่ตรงที่มีใจไม่มีใจไปเองสมุจเฉทแทน
替代
เด็ดขาด
果断断除坚。
觉。
อย่าหวนกลับมาปราณีตอย่าหวนกลับมาสุนทรีอย่าหวนกลับมาแผ่วเบาอย่าหวนกลับมาธรรมดาธรรมดา
舒适的，
อย่าหวนกลับมาเนิบนาบอย่าหวนกลับมาแช่มาซึมมาทรง
去保
หยาบละเอียดปานกลางอะไร
什么微细的
อย่ามัวมามาตรงว่างตรงไม่ว่างอะไรไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลย
就不断的无关于不和
อย่ามาห่วงตรงความรู้สึกว่าว่างไม่ว่าง
那个感觉是空还是不空，
ตื่นไม่ตื่นพล่องไม่พล่องไม่ต้องเสียดาย
别可惜。
ไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆเลยแล้วมันจะไม่ใช่ตรงที่ตื่นไม่ตื่นพล่องไม่พล่องไปเองเรียกว่าไม่มีขอบเขต
或不醒，空
บัญญัติเรียกว่าสุญญตานิพพาน
叫做无边无际，文字也称为空涅槃。
อย่ามาห่วงต้องตื่นไม่ตื่น
不要来担心
อย่ามาเสียดายภาวะภวังพะวงก็ตื่นไม่ตื่นพร่องไม่พร่องอย่ามาวงจร
挂碍
อย่ามาวัฏจักรอย่ามาวัฏฏะตื่นไม่ตื่นตื่นไม่ตื่นพร่องไม่พร่องไม่พร่อง
空和
อย่ามาอย่ามาเสียดาย
也可惜，
ไม่แล้วก็ไม่ไปเลยไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆไปเลย
在无关于
ไม่ต้องมาห่วงพร่องไม่พร่องตื่นไม่ตื่นมันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเอง
自发的形成无边无
ไม่ใช่แค่ภาวะพะวงพร่องไม่พร่องตื่นไม่ตื่นไม่ใช่แค่สารวนตื่นไม่ตื่นพร่องไม่พร่อง
碰或不碰也，
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลย
就无关于不，
ถ้ามันไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆไปเลย
要能在无关于
อย่ามาสารวนไม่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 เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ไม่
不也，
อย่ามาสารวนอย่ามาห่วง
不要来烦，
อย่ามาภาวะพะวง
别挂碍，
อย่ามาวนเวียน
不要循环这些
อย่าเอาไม่มาไม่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 มาเป็นวัฏฏะ
和不复来作为轮，
อย่าเอาไม่ไม่ไม่มาเป็นสังสารวัฏ
不要
มาวนเวียนไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันไปเลย
循环，就无关于复或不复。
เลิกวนเวียนเลิกวนเวียนก็เลิกสังสารวัฏนั่นเอง
停止循环，其实这就是停止轮回。
อย่าเอาจริงไม่จริงมาวนเวียนอย่าเอาใช่ไม่ใช่มาวนเวียน
循环，不要拿
วนเวียนก็คือวัฏฏะนั่นเองวนเวียนก็คือสังสารวัฏนั่นเอง
实质就是轮回。
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันไปเลย
就无关于复和不复。
อย่ามัวแต่เอาการไตร่ตรองมาวนเวียนอย่ามัวแต่เอาการตึกตรองมาวนเวียน อย่าเอามาเป็นสังสารวัฏอย่ามาวนเวียน ไม่ใช่อะไรในไหม้ในไม่ไหม้ ล้วนๆไปเลย
这的不是什么在顾和不顾。
อย่าเสียดายการคอยอยู่กับจิตนะอย่าเสียดายการคอยอยู่กับความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์
别可惜，
อย่าเสียดายกับการอยู่กับสภาวะไหนอย่าเสียดาย
状态境界都别可惜，
แต่เสียดายแล้วไม่สมุจเฉท
可惜就不会坚定，不会坚决，
ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลยสมุจเฉทไปเลย
就就坚决
สมุจเฉทสรุปไปเลย
总结断除。
มันจะไม่ใช่อะไรในกายไม่ใช่อะไรในจิตไปเอง
自动自发的不是什么在身，不是什么在意识。
อย่าเสียดายนะการอยู่กับสภาวะจิต การอยู่กับสภาวะ
属于状态的，
วัฏฏะนะวนเวียน
那些都是轮回，都是循环。
ไม่แล้วก็ไม่เลยลูกไม่เกี่ยวกับไม่ไปเรื่อยๆเลย
不断的在无关于故，
เนื้อหาตรัสรู้สรุปสังสารวัฏไปเรื่อยๆอย่างนี้
不断的总结轮回世界。
อย่าไปห่วงเลยมันจะเป็นจิตแบบไหนจิตอย่างไรถ้าไปห่วงมันก็ห่วงไปเรื่อย ก็วนเวียน
担心，他们就不断
ไปเสียดายทำไม
就循环，
อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตอนิจจังอนัตตาอยู่แล้ว
感觉它都是无常无我，它本是无常无我。
จะไปห่วงทำไมเสียดายทำไมจิตอย่างนั้นอย่างนี้อะไร
担心它它干嘛？这样那的。
ไม่เกี่ยวกับไหม้ไปมันก็ไม่ใช่อะไรในอะไรไปเองแล้ว
它它的不是什么在什么。
ทุกอย่าง เนี่ยเรื่อยๆสิไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆอย่าย้อนกลับมาทรงมาแช่อีกสิลูกเออ
不要倒回来，不会轮回。
นิโรธสรุปไปเรื่อยๆนิพพานสรุปเรื่อยๆสมุจเฉทสรุปไปเรื่อยๆสังสวัฏ
解脱所
อย่าหวนกลับมาทรงมาแช่อะไรอย่าสังสวัฏวกกลับสิอย่าสังสวัฏวกกลับสิ
不要倒再循环，
อย่าหวนกลับ
不要再倒回来，再去轮回。
ไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่กันเรื่อยๆ
在不断
อย่าหวนกลับมาอะไรในอะไรอย่าหวนกลับมาอะไรในอะไรอย่าหวนกลับมาอะไรในอะไรอีก
不要再倒回来什么什么什么，
อย่าสังสวัฏวกกลับ
不要变成
อย่าสังสวัฏหวนกลับ
轮回。
ไม่เกี่ยวกับไม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆสิเรื่อยๆสิเรื่อยๆสิ
不断的，无关的，
อย่าหวนกลับมาอะไรในอะไรอีกอย่าหวนกลับมาอะไรในอะไรอีกอย่าสังสวัฏวกกลับ
不要倒回轮回。